ใส่ในนี้ เร็ว
กระบอกนั้นเขาเอาไปว้าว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 ใส่
<laughs>
เขาเล่นก็จะเอาปาก
เสียงกล้อง
หมดแล้วนะอันนั้น
ใช่เอาปากใส่ว้าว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 
เก็บของด้วยนะ
ของเล่นแพงไม่สู้ไม่ได้กับพวกของใช้เหลือ
มีอะไรดำๆติดอยู่ที่มือ มีอะไรเลย มาป้าออกให้ มา มาค่ะ
อะไรติดมือ
ไอ้ดำๆอะไรไม่รู้ผงดำ
เอ้ย ใส่ในนี้
ใส่ใส่
ๆมา ดูดิไหนอะ ไปไหนแล้วอะ ยังไม่ออกมาจากมือหนูเลย
อะไรติดมือก็ไม่ได้นะ
เออ
หายยังอ๋อสะบัดสะบัด
หายไป
ยังไม่หมดเหรอ
สวัสดีค่ะ สวัสดีใกล้จะนอนแล้วค่ะพี่
อะไร
เฮ้ยเออ
เตียนปักมืออ่ะ
เสี้ยนเหรอ ไม่ใช่
นี่จิกเกอร์
คืออะไรอ่ะเอานี่เก็บค่ะ
มา ใส่
อ่ะเก็บแต่ดี
ไปละไปละ
มาช่วยกันช่วยกันช่วยกัน อ่ะช่วยกันช่วยกันแสนดีช่วยกันเก็บ
นี่ขึ้นมาแบบไม่ร้องหาในนี้โอ้โหเก่งเลยทุกทีมานี่ใน
อะไรน่าจะอิ่ม
เอาใส่สิไม่เอาออก
นี้ลั่นบ้านแล้ว ในนี้มาถึง
หลายเนนี้
ไม่ร้องเลย
โลโลโล
เอามาโลโลอีก
<laughs>
ของเล่นไม่ต้องซื้อแล้วเอาอุปกรณ์อะไรก็ได้ให้เล่นเนี่ยอะไรเหลือกระปุงกระป๋องแก้ว
มาลูกเก็บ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 ของเก็บของ
ไม่เก็บไม่ลือแล้วลูกอ่ะเก็บค่ะ
หรืออ่ะเก็บ อันนี้ด้วยอันนี้ด้วยสวัสดีอันนี้ใส่
โหลโหลไป
ไปแล้วนะ
โหลโหลโหล อ่ะบ๊ายบายทุกคนก่อนค่ะ
เอาเก็บของก่อนสิ
สวัสดีสวัสดีบ๊ายบายทุกคนก่อนแล้วนอน
เก็บนะเก็บนะเก็บนะ
แปรงฟันกินนมแปรงฟันนอนเอาบ๊ายบาย
เอาเสื้อแพมเพิร์สเอาแพมเพิร์สสอดข้อมือ
ใส่เสื้อ
เดี๋ยวนี้เวลาใส่กางเกงใส่แพมเพิร์สนะต้องบอกเขายกขา ยกเสร็จเขา
อันนี้มาค่ะ
จำเสร็จเขาก็จะตบมือให้ตัวเองว่าเขาเก่ง
คุณไหนค่ะ
เขาจำได้
เดี๋ยวโดนหน้านะเดี๋ยวโดนหน้านะ
ใส่กางเกงก็ยกขา
ผิดฝั่งหรือผิดฝั่ง
เออโอเอโอเอ อืม
เออเออไม่เมา
เมาเมา
คุยคนเดียว
ส้มกินแล้วเมา
เรื่อย บ๊ายบาย บ๊ายบายยัง
บ๊ายบายยังคะ นอนนะนอนนะโอเคนะจุ๊บจุ๊บนะ มา เอาออกมาทิ้งทิ้งทิ้ง
อะไรจริง
เศษเล็กเศษน้อยก็จะทิ้งค่ะกองข้อเขาจะอัน
เออ นั่นแหละ
โอเคทิ้งนะ
น่ะไม่รู้หยิบได้ไม่ได้ทำท่าทิ้งก่อนอ่ะ
เดี๋ยวดูดิอะไรอ๋อ
เจอผมเจออะไร
เศษเล็กเศษน้อยใช
เหมือนขน่ตาเหมือนขนตานี่ไงนี่ไง
โอ้โห
เศษเล็กเศษน้อยอ่ะเขาจะสอนเขาหยิบทิ้งเขาก็จำเขาก็ทิ้งตาม
ตาดีมาก
อืม
รู้เรื่องไปหมดอ่ะแซนดี้
โอเคนะหมดแล้วค่ะสะอาดสะอาดมากเลย
อืม
โอเคนะ
มาหอมทิ้งเลยค่ะ หอมทีนึงค่ะจะไปนอนแล้วค่ะ
แสนดี bye bye พี่ๆด้วยค่ะ
ลูกหาลูก
bye bye
บ๊ายบายพี่ๆนะหอมนะจุ๊บนะค่ะ
bye bye แสนดีจะไปนอนแล้วนะ
อุ้ย
ไปอิงหอมหน่อย
หอมหน่อยจ้า
ไปอิงจุ๊บๆหน่อยคุยจะเจ็บ
อุ้ย
อุ้ย
มา
ไม่ไหวจริงๆ
หมดแล้วลูกหมดแล้วเนี่ยสะอาดแล้วเนี่ยไม่มีอะไรแล้วเนี่ย
ลูกหา เอามือลูบลูบหา
แสนดีขา แสนดี มาหอมก่อน
ไปอิงจุ๊บก่อนเร็วอิงจุ๊บหัวเหม่งหน่อย
จะไปนอนละไปนอนละ เข้าที่ค่ะ
จุ๊บจุ๊บก่อน
ไปอิงจุ๊บหัวเหม่งก่อนค่ะเร็ว
มาจุ๊บจุ๊บแล้วค่ะ
หัวเหม่งอยู่ไหนนะ
มาจุ๊บจุ๊บเลย
เอาหัวเหม่งให้ป้าอิงจุ๊บจุ๊บก่อนเร็ว
จุ๊บหัวเหม่งหน่อยค่ะ
แล้วเอาหัวเหม่งมาจุ๊บก่อน
มา มาเร็วมา <laughs> คานเหนื่อยแล้วเนี่ยมาจุ๊บหัวเหม่งก่อนค่ะเร็วๆ
<laughs> ช่องรู้ ยังสนุกอยู่ค่ะ
เออเออเออ มาจุ๊บหัวเหม่งก่อนเร็ว คนเก่งเร็ว
มาเร็วมาเร็วมา
มา มันเหนื่อยแล้วใช่ไหม
<laughs> เหนื่อย
แต่ดีไม่มาป้าไปเองอะ
อุ้ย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 เร็วเร็ว
หนีอีก หนีแบบว่า
<laughs> ว้าย
โอ้ย
โอ้ เล่นแบบจริงจังเลยนะแต่ จริงจังนะ
เย้ตบมือด้วย
เรียกจริงจัง
ไปบ๊ายบายนอนค่ะ
ลุกขึ้นมาเร็ว ลุกขึ้นมาเร็ว
กินนมค่ะกินนมแปรงฟันค่ะ อุ้ย ดูแสนดีแปรงฟันก็ดีว่า
มาเร็ว จุ๊บก่อนจุ๊บของเม่งก่อนเร็วค่ะ
ยังสนุกยังสนุก แต่ดีชอบแปรงฟัน
ขอจุ๊บกันค่ะ
ถึงหอบ
อ๋อ
ขอจุ๊บกันค่ะ
เหนื่อย
เออเหนื่อยอะหอบเลยอะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณส
ข้างนี้หายข้าง
แสนดีเดิน
ติกเกอร์
นู้นเป็นต่อ
ผิดฝั่งแล้วลูก
ค่ะ อ้าวไปไหน
เพราะข้างนั้นน่ะถูกเขา หนูมาเร็ว มาเปลี่ยนชุดก่อนเร็ว อันดี
แสนดี ฮัลโหล
ไม่ฟังเลย
แปรงฟันโชว์ <laughs> พี่ๆบอกขอดูแปรงฟันหน่อยได้ไหมคะ
แปรงฟันได้ไหมคะต้องกินนมอีกแหละยาวเลย
เนาะต้องกินนมก่อนนะ
กินนม จบทุกอย่างถึงจะได้แปรง
นี่ step ยาวเลยเนี่ย
นี่ อุปกรณ์
แต่ว่า step กินนมนี่เขาต้องมีสมาธิค่ะ อ้าว
กินนมแปรงฟัน รายการสุดท้ายเนี่ย นมน้ำ
จุ๊บผิดฝั่งก็ดูดได้นะเราอะ
บ๊ายบายนะ บ๊ายบายนะ
ชอบแบบนั้น
บ๊ายบายนะ
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายทุกคนเหนื่อยแล้วเนี่ยหมดแรง หมดแรงอ่อนล้า
บ๊ายบายค่ะ
<laughs> บ๊ายบายพี่ๆไปแล้วนะคะบ๊ายบายนะคะ จุ๊บๆนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยัง
จ้าจ้าก่อนค่ะสวัสดีจ้าจ้าก่อน good night ก่อนเร็ว good night เร็ว good night ก่อน good night ยังไงคะ จ้าจ้า good night ก่อนเร็ว
คุณไนท์ค่ะ
good night หรือยัง
มาเร็วหอมก่อนเร็ว
ไปอีกหอมก่อน
<laughs> สวัสดีค่ะอยู่ค่ะ
อ๋อ ไม่ได้ท่านี้ไม่ได้
<laughs>
ไปหอมก่อน
จะโป๊โป๊แล้วบ๊ายบายค่ะไปดีกว่าบ๊ายบายนะ
บ๊ายบายค่ะ